โอ้โหแต่ละคัน <laughs> เราก็อยากโตเหมือนเขาบ้างนะแต่ว่าไม่ไหวทุกคนสุดยอดแอฟริกาทวิน <laughs> วันหนึ่งเราจะโต
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ 33 ระนองมารอดูกันนะครับว่าตลอดเส้นทางเราจะได้เจอที่เที่ยว unseen สวยๆอะไรบ้างจะได้กินอาหารอะไรอร่อยๆจะได้เจอเส้นทางโหดๆมันๆสะใจขนาดไหนไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปเลยกันไปลุย
อรุณสวัสดิ์ครับผม วันนี้น่าจะวันที่ 154นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็เที่ยวนับวันจนเบลอนะ <laughs> แต่ว่าจดไว้อยู่นะทุกคนแล้วก็เมื่อคืน ฝนตกแล้วเนี่ยฮะดูเม็ดฝนนะฝนตกแต่ว่าเต็นท์เราเอาอยู่นะ แล้วก็พื้นแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ซึมนะฮะไม่ซึมโอ้ยสดชื่นดีทีเดียวนะเช้านี้นะฮะใต้เงาร่มไม้นะฮะ แดดไม่ร้อนนะฮะ พระอาทิตย์ก็โผล่มาแล้วตอนนี้ 8:30 นะทุกคนก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไป ล้างหน้าแปรงฟันนะแล้วก็ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นชายหาดไปดูกันว่าหาดบางเบนแห่งนี้ จะสวยแค่ไหนนะ
See how you've grown while you're roaming the streets all alone. And all you can see, thinking about what your life came to be.
ไปสำรวจหน้าหาดกันตอนนี้กำลังเดินผ่านเจ้าหน้าที่เมื่อคืนเราไปอ่านข้อความเก่าๆไปย้อนดูโพสต์เก่าๆนะฮะเจอรูปเจอชื่อแล้วนะ สวัสดีครับ พี่จินตนากับพี่เพนรัตน์อะไรนี่ยังอยู่ไหมฮะ ฮะ ไม่อยู่แล้วเหรอ อ๋อโอเคฮะพอดี
ก้อนมาที่นึงเลยจ้ะ ที่ก้อนมาครั้งนึงเลย
อ๋อผมเจอผีเหรอ
มาที่ก้อนนะมา
ใช่7 ปี
อ่า
ใช่ซึ่งผีจินตนาเขาสื่อข้าวให้ผมกินกลองหนึ่งตอนนั้นผมไม่ค่อยมีตังค์ ซึ่งผมซื้อกาแฟมาแพ็คหนึ่งเดี๋ยวผมขอยกไม้นะมาแจกเจ้าหน้าที่
แต่พี่จินตนาเขาลาออกไปเลย
อ๋อไม่ผมไม่ได้ซีเรียสแต่ก็นั่นแหละก็คือว่าระลึกถึงเฉยๆเจอก็ดีไม่เจอก็ไม่ผือเพราะว่าแก ตอนนั้นไม่ใช่มีตังค์นี่แต่ว่าผมกินข้าวหลานน้ำพริกซื้อข้าวเปล่า10 บาทซึ่งแกเคยติดตามอยู่
ที่ก้อนก็มาเว็บกันใช่ไหม
ใช่ครับผมขันเกาใช่ขันเกาซึ่งเถียวแบบไม่ต่างกันแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ข้อใครไม่ได้เดือดร้อนนะแต่เราก็อาศัยว่าซื้อข้าวเปล่า10
เว็บกันนี้แต่ว่า เขา
บาทร้านน้ำพริกกินแต่ว่าพอดีผี รู้สึกว่าผีเพนลัดกับผีจินตนาอะไรเนี่ยแล้วเขาก็ติดตามแล่อยู่ตอนนั้นซึ่งพอผมเถียวเสร็จผมเดินออกไปแกก็ยืนเข้ากลองไม้กลองหนึ่งประทับใจ
มาจาก
ใช่ครับมาเรื่อยแล้วครับตอนนั้นมาไปเลาะมาเรื่อยแล้วครับตัวเมืองไอ้นี่ก็รอบซ่องแล้วเพราะว่ารอบแรกกันมันมี147ถึงนี้มันมี155ผมก็เลยมาไม่ทั่วประเทศไทยทั่วอุทยานอีกรอบถ้าว่าอุทยานประกาศเป็น160 170ก็เดี๋ยวได้เห็นผมรอบซ้ำแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะครับเดี๋ยวผมเอากาแฟให้ผมซื้อมาฝากเจ้าหน้าที่อะไรเพราะว่าจำได้ว่าคือตอนนี้เคยได้กินข้าวผัดร่อยๆทีนี้ <laughs> ครับผม
ครับ ไปเลยครับ
ครับผม พี่ที่เคยซื้อข้าวให้เราเขาเกษียณไปแล้วนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกฮะมันเหมือนกับเป็นแค่การระลึกถึงนะครับเผื่อว่าพี่เขาดูคลิปนี้อยู่นะหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาอาจจะรู้จักติดต่อกันอยู่นะก็อาจจะได้แบบสื่อสารว่าเฮ้ย มีน้องชายคนหนึ่งนะที่ระลึกถึงข้าวกล่องนะฮะกล่องนั้นที่อร่อยมากเยอะมากนะฮะที่ทำให้เราได้กินแบบอร่อยอร่อยไปอีกหนึ่งมื้อนะฮะแล้วก็การทั่วไทยเมื่อก่อนนะครับอย่างที่บอกไปถึงแม้ผมไม่มีเงินแต่ผมไม่เคยขอใครแล้วผมก็ไม่ได้อยากให้ใครซื้อนู่นซื้อนี่มาให้ผมกินนะตอนนั้นผมก็จะสื่อสารตลอดว่าไม่ต้องเอาอะไรมาให้ผมเพราะว่าผมชอบเดินทางแบบช่วยเหลือตัวเองนะครับอยู่กับความลำบากเพื่อที่จะได้เรียนรู้ความลำบากนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลา มีใครนะครับที่เขาเอาของอะไรมาให้เราด้วยความอยากจะให้เราได้อิ่มท้องเขาก็มีความสุขเราก็ได้กินอันนั้นก็ยินดีนะฮะที่จะรับนะครับแต่ก็ไม่เคยรับเงินนะทริปนั้น ก็ตามนี้ฮะเราก็ระลึกถึงเสมอนะฮะกับทุกคนที่เคยช่วยเหลือนะจะได้เจอกันหรือไม่ได้เจอกันแต่ว่าทุกคนอยู่ในใจเราเสมอ นี่พูดกันซึ้งๆก่อนจะไปดูชายหาด มาว่ากันถึงแหล่งท่องเที่ยวดีกว่าครับทุกคนเราก็จะ คุยกันไปเรื่อยๆนะฮะ เดินไปคุยไปนะอุทยานแห่งนี้นะฮะอุทยานแห่งชาติแหลมสนนะครับแต่ชื่อหาดว่าหาดบางเบนนะฮะไม่ใช่หาดแหลมสนเป็นสำนักงานอุทยานที่กว้างใหญ่นะฮะคุณดูฮะบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นมากนะฮะแล้วก็มีศาลาให้ได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เข้าใจว่าถ้าช่วงไหนฝนตกๆนะคุณมาแล้วฝนตกชุกเลยเนี่ย ผมเข้าใจว่ากางเต็นท์นอนในศาลาได้เพราะว่าศาลาตรงติดสนามหญ้านั้นก็มีคนไปกางเต็นท์นะเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาก็ กางเต็นท์กันใต้เงาต้นไม้นะฮะอ๋อตรงนี้เนี่ยฮะตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้อ่ะมันมีป้ายมีบอกลานอยู่แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยฮะน่าจะกางไม่ได้เมื่อวานที่เราสื่อสารไปนะแต่ว่าฝั่งเนี้ยอ่ะมีลานกางเต็นท์ตรงนี้ตรงใต้ต้นสนแล้วก็ตรงสนามหญ้าสวยงามดีทีเดียว ครับทุกคนนะ นี่แหละครับหาดบางเบนนะฮะหาดทรายยาวมากนะแล้วก็ใหญ่มากนะฮะแล้วก็รับกับทิวต้นสนนี่ครับที่ยาวนะฮะคู่ไปกับชายหาดนะครับแล้วก็ตรงบริเวณนะฮะชายหาดก็จะมีนี่ฮะ ชิงช้านะครับเก้าอี้ให้เราได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะฮะชมทะเลแล้วก็คงจะมีเจ้าหน้าที่มาประจำการตรงศาลานั้นนะฮะถ้าหากนักท่องเที่ยวเยอะๆนะครับก็นี่ก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะก็ ใช้เวลานะฮะส่วนตัวนะฮะใช้ หาความสุขนะครับกับสายลมคลื่นนะฮะหน้าหาด บรรยากาศเงียบสงบมากเลยนะทุกคนคือถ้าหากเราอยู่ที่นี่ต่ออีกสักคืนเนี่ยคงได้เล่นน้ำแน่นอนนะฮะแต่ว่าวันนี้วันที่ 6 นะครับทุกคนซึ่งวันที่ 7 เนี่ยฮะผมลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้นะฮะเราไม่อยากจะพลาดการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะก็ที่มี 2 จุดนะครับที่คาดว่าเราน่าจะไปถึงนะฮะก็ลงทะเบียนไว้เมื่อนู้นนะฮะเกือบเดือนละ ก็ที่พังงานะฮะก็ที่พังงาเราก็คาดว่าเราน่าจะใกล้หาดท้ายเหมืองนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็น่าจะในตัวเมืองนะครับดังนั้นหาดท้ายเหมืองเนี่ยอยู่ใกล้ตรงนี้ห่างไป100 กว่าโลนะเดี๋ยวว่ากันตรงนั้นฮะเดี๋ยวคือจะบอกว่าเราเล่นน้ำไม่ได้นะฮะไม่ใช่ว่าเล่นน้ำไม่ได้สิขี้เกียจดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปต่อนะฮะก็เอาเป็นว่านั่งรับลมชมทะเลแล้วก็เกาะอีก3เกาะเกาะ3เกาะนั้นก็จะเป็นในส่วนของอุทยานแห่งชาติแหลมสนนี่แหละฮะเป็นเกาะสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะมีอยู่3เกาะด้วยกันนะฮะนั่งเรือประมงชาวบ้านไปได้แต่ว่าต้องเหมานะฮะ อยู่ที่ราคาประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ประมาณนี้นะฮะนั่งได้สัก10คนนะครับแต่เรามาคนเดียวก็แพงหน่อยก็เลยไม่ไป <laughs> นะแล้วช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่มรสุมด้วยนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเหลือไว้บ้างฮะไว้มาเก็บรอบหน้าบ้างนะเก็บตอนนี้หมดก็เดี๋ยวรอบหน้ามาไม่รู้จะเที่ยวไหนเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น อ่ะประมาณนี้ครับผมให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศนะหาดบางเบนอุทยานแห่งชาติแหลมสนมีโอกาสผ่านมาผ่านไปแถวนี้นะแวะมาเที่ยวได้นะครับส่วนเราเดี๋ยวนั่งชิลเก็บบรรยากาศสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เก็บเต็นท์นะฮะเอากาแฟไปให้เจ้าหน้าที่เขาแล้วเดี๋ยว ไปกันต่อครับผม กาแฟอยู่ข้างหลังไม่ได้มัดไว้ <laughs> หวังว่าน้ำหนักของมันจะหนักพอที่จะไม่หล่นนะทุกคน โอเค อ่ะนี่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะฮะ เราก็จะเก็บตราประทับอุทยานนะฮะแห่งสุดท้ายของจังหวัดระนองที่มี4แห่งนะครับผมก็ เอาตราประทับมาเป็นลำดับที่55แล้วทุกคนแล้วก็เอากาแฟมาแจก เจ้าหน้าที่นะแทนคำขอบคุณนะครับตามที่ได้บอกไปเมื่อกี้ถึงแม้ว่าพี่ เพน <laughs> จำไม่ได้ละ กับพี่รัตนาเลยเนี่ยจำไม่ได้ละเมื่อกี้อ่านเอาสวัสดีครับเจ้าหน้าที่ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ผมแจกเจ้าหน้าที่ฮะเอาไว้ดื่มจะได้กระปี้กระเป๋าในระหว่างปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ขออนุญาต
1 2 ขออีกรูปหนึ่งนะครับ 1 2
ครับผม ไม่รู้จะตอบแทนอะไรตอบแทนข้าวหนึ่งกล่องที่วัน7 ปีก่อนได้ให้มาและอันนี้นี่ทุกคนขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับนี่ฮะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ติดตามการเดินทางนะครับแล้วก็เชียร์นะฮะให้เรามาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวตามอุทยานและแน่นอนเราก็ต้องมาเก็บตราประทับอุทยานเดี๋ยวฝากผมขอลายเซ็นเจ้าหน้าที่เลยแล้วกัน
ครับผม ได้ครับผมได้
ขอบคุณมากเป็นเกียรติเซ็นให้ผมหน่อยอันนี้เป็นลำดับที่55นะทุกคนถ้าหากมาก็ แนะนำนะครับอย่างที่บอกไปนะอุทยานสวยงามแล้วเนี่ยเห็นหน้ารถบันไหมฮะก็พวกขยะนะครับขยะที่เราเอามานะฮะจากข้างนอกคือก็อย่างที่เห็นนะเราก็ซื้อกับข้าวมาใช่ไหมทุกคนมันก็ใส่ถุงพลาสติกมานะซึ่งเราก็ไม่มีภาชนะอย่างอื่นนะครับดังนั้นจิตสำนึกนะครับปฏิบัติตามกฎของอุทยานแล้วเวลาพวกเอาของพวกนี้มาเนี่ยเรากินเอาเข้ามาได้เราก็เอากลับไปทิ้งข้างนอกได้นะฮะเป็นกฎระเบียบเลยนะฮะแล้วก็พวกจุดตามจุดกลางเต็นท์จุดอะไรเนี้ยมันก่อไฟไม่ได้ก็อย่าไปก่อนะเดี๋ยวไฟมันลามทางอุทยานเขาก็จะจัดพื้นที่จัดอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตามนั้นนะครับรักษาไว้นะฮะอุทยานและป่าไม้นะครับธรรมชาติจะได้อยู่กับเราอย่างยาวนาน นี่เซ็นเรียบร้อย ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณนี่ฮะสวยงาม เนี่ยฮะรูปหาดสนนะฮะไม่ใช่หาดบางเบนนะครับแหลมสน ตามนี้นะฮะทุกคนแล้วก็อุทยานแห่งนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวตามหมู่เกาะต่างๆนะอีก3เกาะนะครับเอาเป็นว่ายังไงมีโอกาสไว้แวะมาค่าเรือก็ 3,000 บาท 2,500 ถึง 3,000 ประมาณนั้นเหมาลำนะครับก็ไว้เจอกันนะฮะปีหน้าไม่แน่เดี๋ยวมาใหม่โอเคขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับขอบคุณ
ครับ
ลาไปเดินทางต่อ
ครับเดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับขอบคุณมากฮะตามนั้นครับผมก็นี่แหละฮะเต็มไปด้วยความประทับใจและรอยยิ้มนะเจ้าหน้าที่อุทยานก็เปรียบเสมือนพี่น้องนะในแต่ละที่นะครับเขาก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวคอยบริการอย่างดีจัดพื้นที่ให้เราได้มีความสุขได้ฟินนะฮะแล้วนู่นกลุ่ม biker เขาก็จะไปละ จากนี้เราก็ต้องไปเหมือนกันนะเอานู่น บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ที่มากันเมื่อคืนนะก็ทักทายกันได้พอหอมปากหอมคอ โชคดีครับโชคดีครับ โชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับผมโชคดีครับโชคดีครับ <laughs> โอ้โหแต่ละคันว้าวสุดๆเมื่อคืนคุยกันค่าน้ำมันเขาบอกว่าของเขาก็หลายตังค์เหมือนกันโชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ เนี่ยใช้ชีวิตโอ้โหแต่ละคัน <laughs> เราก็อยากโตเหมือนเขาบ้างนะแต่ว่าไม่ไหวทุกคน เราแบบนี้มันยกง่ายนะเวลาล้มนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราไปคนเดียวแล้วเราไปในทุกเส้นทางทุกถนนนะมันสะดวก <laughs> โชคดีครับโอ้ <laughs> โชคดีครับโชคดีครับ <laughs> โอ้โหสุดยอดแอฟริกาทวิน <laughs> วันหนึ่งเราจะโตนะฮะอาจจะเป็นทริปที่แบบเป็นเฉพาะกิจทุกคนจากจุดนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำภารกิจนะของคนไทยนั่นก็คือการไปเลือกตั้งนะครับแน่นอนเราไม่สามารถไปเลือกที่ ตามทะเบียนบ้านได้นะฮะเราก็เลยลงทะเบียนล่วงหน้าไว้อย่างที่บอกไปนะครับห่างไปจากนี้นะฮะเราลงทะเบียนไว้ที่ ท้ายเหมืองนะครับอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาซึ่งก็จะเป็นจังหวัดที่
34 นะฮะของการเดินทางทั่วประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท้ายเหมืองแต่ว่าระหว่างทางเดี๋ยวเข้าพังงานะฮะอำลาระนองแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าจากนี้ไปก็ใกล้เขตชายแดนของจังหวัดพังงาแล้วมีอุทยานแห่งชาติอีก2แห่งระหว่างทางไปหาดท้ายเมืองจะเป็นอะไรเดี๋ยวว่ากันนะฮะจากนี้ไปหวด200กิโลฮะแล้วเดี๋ยวไปแวะประทับตาอุทยานระหว่างทางด้วย ไปฮะลุย ลานะครับ จากมาด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขและประทับใจนะเนี่ยฮะการเดินทางมันไม่ใช่แค่ให้เราได้มาถ่ายรูปกับแหล่งท่องเที่ยวสวยๆหรือว่ามาพักผ่อนฟินๆอย่างเดียวนะบางครั้งเรื่องราวของผู้คนนะครับที่เราได้เจอระหว่างทางก็ทำให้เราได้แช่มชื่นหัวใจได้ไม่น้อยเลยทีเดียวเหมือนกันนะอ่ะไปครับ ไปลุยกันต่อไปหาประสบการณ์ดีๆนะฮะยังมีรอเราอยู่อีกเยอะ
Give me a chance to show that you can be. Well, open your eyes and you'll see the way I see. 'Cause all that I want is for you to be happy with me.
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยห่างกับอุทยานแห่งชาติแหลมสนนะฮะประมาณ50กิโลเมตรอยู่ในเขตอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเราก็เข้ามาสู่จังหวัดที่34นะฮะของการขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยแล้วก็เรากำลังจะได้เก็บตราประทับอุทยานอีก1ตรานะฮะรวมเป็น56อยู่โซนภาคใต้นี้เราก็จะเก็บตราประทับอุทยานเยอะหน่อยนะเพราะว่าภาคใต้เนี่ยมีทั้งภูเขาน้ำตกนะทะเลนะฮะเยอะมากแต่ว่าอะไรยังไงเนี่ยของอุทยานแห่งนี้นะฮะเดี๋ยวว่ากันขอไปประทับตราอุทยานก่อนครับ ขอบคุณมากนะฮะ น่าสนใจมากเลยอ๋อเคยเห็น
ตามมา
FC แต่เดี๋ยวไว้ว่ากันผมแจ้ง information ให้คนเขาได้รู้ก่อนไว้เป็นแนวทางนะเผื่อเขาจะมาแต่เราต้องประหยัดงบค่าใช้จ่ายพังงานี่มันทะเลสวยจะไปให้ทุกแห่งก็ไม่ได้นะซีมิลันอีกแต่ซีมิลันก็น่าจะปิดพร้อมกันเนาะวันที่15
ใช่ค่ะเพราะมรสุมเข้าเหมือนกัน
เข้าใจ
ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วเห็นพรุ่งนี้เขาน่าจะประกาศ
นะ พายุลมนู่นนี่นั่นเข้ามาอ่ะโอเคครับทุกคนเอาเป็นว่าขอบคุณข้อมูลสำหรับเจ้าหน้าที่นะขอบคุณมากทุกคนเราได้แล้วนะฮะอันนี้ตราประทับอุทยานนะฮะอุ้ยนี่ฮะแค่รูปก็สวยนะแต่ว่าการที่จะให้ได้รูปแบบนี้นะอาจจะต้องดำน้ำก็คือต้องเป็นนิดนึงเราไม่เป็นทั้งถังออกซิเจนแล้วก็
พายุ
free diving เราก็ไม่เป็นนะเราได้แต่ snorkeling นะฮะเป็นข้อมูลนะครับทุกคนตรงนี้หมู่เกาะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ซึ่งหลักๆที่สวยงามก็คือกลุ่มหมู่เกาะสุรินทร์นี่แหละฮะเมื่อกี้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะจะนั่งเรือไปกลับประมาณ 1,700 บาทหรือ 1,750 จำไม่ได้แต่อันนี้แหละฮะทั้งไปทั้งกลับเลยนะฮะแล้วเวลาไปนะครับคุณสามารถไปแล้วคุณจะกลับวันไหนก็ได้จะไปนอนบนเกาะ2วัน3วันหรือจะไปเช้าเย็นกลับก็ได้ขากลับเนี่ย มันประมาณบ่าย 2นะครับก็จะมีเรือทุกวันนะฮะที่อุทยานเปิดแต่ว่า วันที่ 15 พฤษภาคมอุทยานเขาก็จะปิดแล้วเนี่ยฮะเขาก็จะเปิดประมาณช่วงนี้แหละฮะช่วงที่ไม่ใช่มรสุมนะฮะตั้งแต่ช่วงมกราคมกุมภายังไงไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ได้นะก็มาขึ้นได้นะความสวยงามของอุทยานรออยู่บนอุทยานมีเต็นท์ของเจ้าหน้าที่นะครับพักได้มีร้านอาหารด้วยนะแนะนำทะเลสวยนะฮะบอลยังไม่เคยขึ้นแต่ว่า 1,700 ทุกคนแล้วก็ค่าใช้จ่ายบนอุทยานอีกก็หลายพันอยู่แล้วก็มันก็จะมีอุทยานอีกหลายแห่งนะครับบน จังหวัดพังงานะมีประมาณ6แห่งเราจะไปทุกแห่งก็กระไรอยู่นะฮะมันเปลืองนะครับดังนั้นอันนี้ก็คือถือว่ามาเก็บตาประทับแล้วก็เหลือไว้มารอบหน้าบ้างนะเพราะว่ามาทุกรอบไม่ไหวนะเดี๋ยวรอบหน้ามาเนี่ยจะไม่ตื่นเต้นแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งฮะทุกคนก็คืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันเดี๋ยวเราก็จะไปประทับตาสุรินทร์กับสิมิลันบอลขออนุญาตทุกคนนะบอลจะไม่ได้ไปขึ้นเกาะนะเพราะว่าค่าใช้จ่าย1ด้วยแล้วก็อีก อันดับที่2ก็คือช่วงนี้มรสุมและเกรงว่าทะเลอาจจะไม่สวยนะไม่ได้คุ้มค่า กับตังเรามีเงินประหยัดนะฮะจำกัดนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าใครนะยังพอมีตังอยู่ก็มาได้ช่วงนี้ขึ้นเกาะได้เลยนะดังนั้นอุทยานซิมิลันกับสุรินทร์เนี่ยขออนุญาตเก็บตาประทับอย่างเดียวแต่เราก็จะเผื่อเงินไว้ส่วนหนึ่งเราจะขึ้นเกาะนะทุกจังหวัดแน่นอนที่ติดชายทะเลแต่เราก็จะเลือกเป็นบางแห่งที่เราพอจะไปได้สำหรับค่าใช้จ่ายนะไม่ได้เปลืองมากนักสำหรับพังงามีแน่นอนแต่จะเป็นอุทยานไหนที่บอลจะไปขึ้นเกาะพาทุกคนไปดูความสวยงามของทางทะเลเดี๋ยวว่ากันนะครับแต่ว่าจากนี้ไปนะฮะห่างไปอีกสักประมาณ20 กิโลเมตรถึง30 กิโลเมตรประมาณนี้นะฮะยังมีอุทยานแห่งชาติอีกแห่งหนึ่งให้เราได้เก็บนะฮะก่อนที่จะไปท้ายเหมืองเพื่อไปเตรียมตัวเลือกตั้งครับผมอ่ะตามนั้นฮะทุกคนไปเดินทางกันต่อ ห่างถนนหลัก 5 กิโลเมตรนะฮะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน อุทยานแห่งชาติศรีพังงาอำเภอคุระบุรีอ่ะลานกลางเต็นท์นะฮะ ท่ามกลางป่าเขาแล้วก็ทุ่งหญ้าเขียวขจีนะฮะร่มรื่นทีเดียว แล้วก็ จ่ายตังค์ตรงไหนแล้วอ่ะน่าจะข้างหน้าหรือเปล่า ตรงนี้นะฮะแหล่งท่องเที่ยวเขามีเยอะนะส่วนใหญ่จะเป็นน้ำตกแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีน้ำมากน้อยแค่ไหนนะ ก็น้ำตกหลักๆที่จะสวยที่สุดก็จะเรียกว่าน้ำตกตำหนักนะฮะก็เข้าไปข้างในเนี่ย อีกประมาณ 1.5 กิโลเมตรจ่ายตังค์ตรงนี้นะฮะโอเค ประทับตาตรงนี้ด้วยเนาะ
ตรงนี้ด้วยค่ะ
โอเคครับผม เราก็ประทับตาอุทยาน ทุกคนน้ำมีนะแต่ว่าไม่ค่อยเยอะนะเดี๋ยวไปดูกันนะน้ำตกที่นี่ผมชอบมากนะสวยอลังการเคยมาตอนช่วงที่น้ำเยอะๆคือฟินมากนะหมอกคละคลุ้งเลยนะแต่ว่าเชื่อว่าน้ำตกบางทีเวลาน้ำมันไม่ได้มีเยอะมากนะฮะแต่ว่ามันก็ยังพอมีเนี่ยมันก็สวยไปอีกมุมหนึ่งตรงนี้เป็นตราอุทยานในลำดับที่57แล้วนะฮะเราก็จะประทับกันมารัวๆเลยนะช่วงนี้ภาคใต้อุทยานเยอะ ผมเต็มไป147เต็มไปเล่มหนึ่งแล้วอันนี้เล่มที่ 2
เดี๋ยวรบกวนคุ้นอยู่เหมือนเคยเห็นในเพจ
อันนี้เล่มที่2ฮะ155แห่ง
เก่งมากเลยสะสมได้เยอะแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เห็นไหม แต่ละที่ก็จะสวยแตกต่างกันนะฮะอ่ะไปฮะไปดูน้ำตกดีกว่าเข้าไปอีก100
1 กิโลเมตรค่ะ
เอ้ย 1 กิโลเมตร
ถึงลานจอด
ไม่ใช่ 100 กิโล
แล้วก็เดินน้ำตก 500 เมตร
1.5 กิโลเมตร ฮะ
จากนี้ไปอีก1 กิโลเมตรถึงลานจอดแล้วก็เดินน้ำตก 500 เมตรค่ะ
อ๋อแล้วก็เดินอีก 500 เมตรโอเครู้เรื่องครับผม ไปครับผม เข้าป่าเข้าเขานะ <laughs> ทางลูกรังรถแต่ว่าสะดวกนะฮะ ถนนกว้างขวาง นะครับแล้วก็ ไม่ได้ขี่ยากแค่มันจะตึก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 นิดนึง ไปฮะ1 กิโลแล้วเดี๋ยวเดินอีก500 เมตร อึ๊บ ฝ่าถนนลูกรังมา1 โลนะฮะพอให้ได้ไส้เลือดนะทุกคนเด้งดึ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 งนะแต่ว่าทางก็กว้างดีนะฮะแล้วก็ไม่ได้ขี่ยากนะซึ่งตรงนี้นะจะเป็นลานจอดรถนะครับมีห้องน้ำนะฮะสะดวกลานกว้างขวางนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปนะฮะเอกลักษณ์นะครับของอุทยานแห่งชาติศรีพังงาอันนี้น่าจะเป็นปลาพวงแล้วก็รูปเนี่ยฮะจะเป็นรูปของน้ำตกตำหนักนะฮะตอนที่สวยงามนะครับแต่ตอนนี้น้ำไม่น่าจะเยอะนะครับเดินไปทางนี้นะฮะก็จะ500 เมตรก็จะถึงตัวน้ำตกตำหนักนะฮะก็จะมีวังปลาพวงก็คงจะเป็นรูปปลาตรงนั้นนะฮะแล้วก็ไปทางด้านนี้อีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็จะเป็นน้ำตกตนเด้งนะฮะแล้วก็น้ำตกตนอูเดินไปประมาณ 400-600 เมตรนะครับผ่านเส้นทางศึกษาธรรมชาติแต่ว่าเราคงไม่ได้ไปทางนั้นนะเพราะว่าเราเก็บหลักๆแล้วกันฮะที่น้ำตกตำหนักไปครับไปดูกันว่าช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยฮะน้ำจะมากน้อยแค่ไหนแต่บอกได้เลยนะถ้าคุณมาช่วงปลายฝนต้นหนาวที่นี่คือฟินนะฮะน้ำตกเยอะนะฮะธรรมชาติสวยไปครับลุยเดินไปทางนี้อีก500 เมตร โอ้โห ก็ ถ้าจาก500 เมตรเดินมาก็น่าจะประมาณ 350-400 นะ คือพอให้ได้เหงื่อนะฮะร่มรื่น นะครับมีลำธารเรียบแต่ว่าลำธารไม่มีน้ำแต่ว่าตอนนี้ ช่วงสุดท้าย มันได้ ไปฮะ ก็พอให้ได้เหงื่อนะทุกคนแต่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วฮะน้ำตกตำหนักนะที่นี่ฮะเป็นน้ำตกที่สูงมากนะไหลลงมาจากยอดนะน่าจะประมาณ50 เมตรเห็นจะได้นะนี่ขนาดในช่วงที่ต้นเดือนพฤษภาคมซึ่งปกติจะไม่ค่อยมีน้ำนะแต่ก็ยังเห็นน้ำนะไหลลงมาที่สวยใช้ได้เลยทีเดียวนะข้างล่างนะครับก็มีปลาพวงนะก็มีนักท่องเที่ยวนะครับก็มาเล่นน้ำนะฮะแช่ในอ่างได้นะ
สดชื่นดีทีเดียวนะทุกคนตรงนี้ก็มีลำธารนิดนึงแต่ว่าเราก็ต้องไปต่อนะครับเหลืออีก80กิโลเมตรเดี๋ยวยังไงจะต้องรีบกลับไปยังอำเภอท้ายเหมืองนะฮะเราจะได้ไปซักผ้าด้วยเคลียร์งานส่งงานนะครับวันนี้เราจะพักรีสอร์ทนะฮะเพื่อที่ว่าส่งงานให้คนตัดต่อแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเตรียมเลือกตั้งแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาลุยกันต่อนะ ก็ประมาณนี้นะฮะพอให้ทุกคนได้รู้จักความสวยงามนะของน้ำตกตำหนักมีโอกาสแวะผ่านไปผ่านมาเส้นนี้นะฮะพังงาระนองก็แวะมาเที่ยวได้สวยงามถ้ามาหน้าน้ำนะหรือว่าหน้าปลายฝนต้นหนาวเนี่ยบอกได้เลยว่าสวย ถึงไม่เล่นน้ำก็เปียกโชกเลยเหงื่อท่วม น้ำตกตำหนังนะ เหมือนกับว่าบางช่วงจะออกเสียงเป็นกอไก่เป็นตำหนักนะแต่ชื่อตำหนัง ไปฮะจากนี้ไปเราจะหวด80กิโลเมตรนะรวดเดียวผ่านตะกั่วป่านะฮะผ่านแหล่งท่องเที่ยวคือเยอะมากนะฮะเพื่อที่จะไปยังท้ายเหมืองนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยหวด ย้อนกลับมาเที่ยวตรงตะกั่วป่าแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวบางจุดนะหลายๆจุดเลยแหละนะครับที่อยู่ที่เราผ่านไปนะตอนนี้เราไปทำภารกิจเพื่อชาติก่อนก็คือการเลือกตั้ง นะครับคนไทยทุกคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน ชีวิตต้องการลมอย่างด่วน การขี่มอเตอร์ไซค์ตากลมนี่คือช่วยให้ฟินมากอะ ร้อนๆแบบนี้เจอลมนี่คือแบบโอ้โหที่สุด นี่ เจอร้านซักผ้าแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องทำภารกิจซักผ้าด้วยนะทุกคนคือถ้าซักเองอ่ะ มันจะไม่แห้งเว้ยเรามีเวลาแค่ครึ่งวันพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปละ มีเครื่องอบผ้า อันนี้อบแล้วแห้งเลยไหมฮะ
อบได้แห้งเลยค่ะ ถ้าอบถึง
อ๋อโอเค รู้เรื่องเดี๋ยวไปหาที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวอาบน้ำแล้วเดี๋ยวค่อยแวะมาซัก
จ้า จ้าพี่หัวสะพานนะครับ
ฮะ
ที่พัก
มีตรงไหนแนะนำบ้างฮะ500
จองไว้แล้วเหรอ
600อะไรเงี้ย
น่าจะ500-600หนูก็ไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยเนี่ยก่อนถึงสะพานข้างฮอนด้ามันจะมีห้องพักอยู่ไม่แพงเลย
อ๋อ ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยว
จ้า จ้า
เดินทางหาสายพักระหว่างซักระหว่างทางเนี่ยขอบคุณครับ อ่ะโอเคฮะอย่างน้อยก็มีที่อบผ้า พวกกางเกงอ่ะมันแห้งช้าทุกคนแล้วก็ บางที่อ่ะที่พักมันไม่มีที่ให้ตาก แล้วก็ถ้าหมักไว้มันก็จะอับ ก็นี่แหละคืออ่ะโชคดีหน่อยที่ก็ท้ายที่สุดก็ทั้งทำ YouTube แล้วก็มี ผู้ใหญ่ใจดีเป็นสปอนเซอร์นะมันก็พอได้มีตังค์สัก50 60 70 80อ่ะนะในการที่จะเอามาซื้อความสะดวกในการซักผ้าซึ่งก็นานๆสักหนอยู่แล้ว10 วันสักหนนึงก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ไม่ได้แพงอะไรมาก
มาครับผมมาดูห้องพักใจกลางเมืองเขาหลักคืนละ800กันฮะ เป็นไงบ้างครับทุกคนห้องพักของบอลในค่ำคืนนี้800 บาท แอร์ช่ำๆนะทุกคนแล้วก็ห้องกว้างนะนอนได้2คนนะ2คนก็คนละ400เท่านั้นนะและอันนี้คือถูกที่สุดเท่าที่บอลจะหาได้และมีอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะเน็ตแรงด้วยครับเพราะว่าเจ้าของที่พักนะฮะเขาให้เราอยู่ห้องที่มีเราเตอร์อยู่ด้านหน้าเลยนะที่สำคัญนะทุกคน800 บาทนี่รวมอาหารมื้อเช้าแล้วก็มีสระว่ายน้ำให้ไปว่ายน้ำแบบฟินๆเป็นบังกะโลก็มีนะของเราก็เป็นแนวลักษณะอาคารห้องแถวนะครับโอ้โหเรียกซะหมดราคาเลยนะก็ประมาณนี้ครับทุกคนจริงๆใจอยากจะพักแค่400หรือไม่ก็500แต่ว่ามันก็หาไม่ได้แล้วฮะในเขาหลักเนี่ยครับอันนี้ก็คือถูกสุดแล้วแล้วก็อยู่ในใจกลางเมืองด้วย ประมาณนี้นะฮะห้องน้ำก็นี่ครับผม มีเครื่องทำน้ำร้อนนะครับก็พอให้ได้ฟินนะทุกคนจากนี้ไปครับผมไหนๆก็จ่ายตั้ง800ทุกคนเราก็ต้องใช้บริการให้เต็มที่ทั้งสระว่ายน้ำพรุ่งนี้มื้อเช้าด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวยังไงขอไปว่ายน้ำนะพักผ่อนรีแลกซ์นะฮะแล้วก็ไปซักผ้ากันครับผมแล้วพรุ่งนี้ไปเลือกตั้งจากนั้นเราจะไปลุยกันต่อถือว่าคืนนี้ได้ชาร์จแบตเตียงนิ่มๆ Good night นะทุกคนราตรีสวัสดิ์